เนี่ยเสร็จแล้วค่อยเอา
โอ้ย ฝากนิดหน่อย
ขออนุญาตกล่าวนำนะคะ กล่าวตามพร้อมๆกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง
อิมัง
กันเต
กันเต
สปะวะลิลัง
สัปปะวลิลัง
กะฐินจีนะ
กะถินนาจีนะ
ละทุสลัง
ทะทุสลัง
สัมมัสสะ
สัมมัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆอิมัง
สังโฆอิมัง
สัปปะริวารัง
สัปปริวาลัง
กฐินทุสลัง
กฐินทุสัง
ปฏิกันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิกันเตหะวา จะอิมา
จะอิมา
ทุสานะ
ทุสานะ
กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐลัตตุ
อัลลัตตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งผ้ากฐิน
ซึ่งผ้ากฐิน
พร้อมทั้งของบริว วารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งผ้ากฐิน
ซึ่งผ้ากฐิน
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
ขอขอจงกางกฐิน
ของการกฐิน
ด้วยผ้านี้
ด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์และความสุข
เพื่อประโยชน์และความสุข
แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
เป็นต้นด้วย
เป็นต้นด้วย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญสา ธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคณะแม่ชีทองสุขนามเจ็ดสี พร้อมศิษย์จิพร้อมศิษย์จีนฮ่องกงและพี่น้องชาวบ้านนาแก ตลอดทั้งญาติมิตรญาติธรรมผู้ศรัทธา ผู้มีปัญญาปสาทะเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนา ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสวัดป่านาแกแห่งนี้ ก็แด่ผ้ากฐินทานเป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ จะได้เจาะจะได้เจาะจงว่าเป็นของพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาต ให้ภิกษุทั้งปวงยอมอนุญาต ให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อกระทำกฐินัตถารกิจ และมีคำอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใด ผู้ประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อกระทำกฐินัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระอาจารย์พิสิทธิ์วรศรีโล เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินถารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันด้วยเถิด
สาธุ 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 อนุโมทามิ